ใช้ข้อมูลนะครับใน NumPy Array นะครับ ก็วิธีการนะครับเราต้องทราบ index นะครับ
อืม
index ก็คือตำแหน่งของข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ใน NumPy Array นั่นเองนะครับ ทีนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับ Data Frame ด้วย เพราะว่า Data Frame เนี่ยเวลาเขาเก็บเป็นแถวเป็นคอลัมน์เนี่ยเขาก็จะมี index ของแถวของคอลัมน์ด้วยนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเลยเป็นพื้นฐานที่ว่าจะนำเราเนี่ยเข้าไปสู่ตัว Data Frame นั่นเองนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับวิธีการที่จะเข้าถึงข้อมูลนะครับในใน NumPy Array เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับที่ไล่ลำดับไปนะครับ ตำแหน่งแรกของข้อมูลใน NumPy Array เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ศูนย์นะครับก็แล้วก็ไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับตัวอย่างเช่นนะครับผมเปิดให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็สมมุติว่านะครับเราเนี่ยมีการสร้าง NumPy Array ขึ้นมานะครับ แบบหนึ่งมิติเลยนะครับ เป็นเรียกว่าเวกเตอร์นะครับ เวลาที่เราสร้าง array หนึ่งมิติเราจะเรียกว่าเวกเตอร์นะครับ ก็สร้างนะครับ NumPy Array นะครับขึ้นมานะครับ เป็นตัวแปร v นะครับ มีค่าและ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เวลาที่เราจะเข้าไปดึงข้อมูลออกมา ดึงออกมาใช้นะครับ ก็จะต้องรู้ว่าจะดึงที่ index หรือว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ก็สมมุติต้องการตำแหน่งที่สองนะครับ เราจะใช้เป็นวงเล็บเหลี่ยมนะครับสองแบบนี้นะครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงการดึงข้อมูลออกมาใช้นะครับ โดยที่ระบุ index นะครับ ต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้บ่อยมากนะครับ เราจะใช้วงเล็บเหลี่ยมในการไปในคว้างล้วงข้อมูลออกมานะครับ โดยที่ระบุ index นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสามารถใช้เป็น ถ้าเกิดเป็น data frame เนี่ย จะใช้เป็นลำดับแถวแล้วก็ชื่อคอลัมน์เนี่ย ก็จะใช้เป็นวงเล็บเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ก็ใช้แบบนี้นะครับ เป็นการดึงออกมาว่าเราจะดึงตำแหน่งที่สองออกมาใช้ ก็คือจะมีค่าเป็นสองนั่นเองนะครับทีนี้การที่เราจะดึงข้อมูลออกมาเนี่ยมาใช้เนี่ย เราสามารถระบุแบบเป็นช่วงได้นะครับก็เป็นวงเล็บเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ก็คือช่วงนะครับจาก index ที่หนึ่งนะครับ จนถึงก่อนถึง index ที่สี่นะครับ ก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม นั่นเอง เสมอนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการระบุช่วงนะครับ เสมอเลยก็คือมันจะเป็นเริ่มจากค่าแรก แล้วก็จนถึงก่อนค่าสุดท้ายนะครับถ้าเกิดจำได้ arrange ก็เหมือนกัน เริ่มจากค่าแรกก่อนถึงค่าสุดท้าย Python จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราระบุพวกช่วงพวกอะไรเนี่ย มันจะเป็นการเริ่มจากค่าแรกจนถึงก่อนถึงค่าสุดท้ายเสมอนะครับ อ่าแล้วก็อีกอันนึงที่เอ่อเพิ่มเข้ามาก็คือเราจากการที่เราดึงข้อมูลออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแก้ไขค่าของข้อมูลได้นะครับ ถ้าเกิดเราทราบ index เนี่ยเราก็แก้ไขค่าของข้อมูลได้ เช่น ผมจะเปลี่ยนที่ index ที่สองเนี่ยให้มีค่าเป็น เก้าสิบเก้า นะครับ อ่าก็แค่ b แล้วก็ index ที่สองนะครับ ที่เป็นวงเล็บเหลี่ยมแบบนี้เท่ากับ เก้าสิบเก้า ทำให้ใน array NumPy array เนี่ยที่ index ที่สองเนี่ยมีค่าเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมเป็น สอง กลายเป็น เก้าสิบเก้า นะครับ อ่ะเช่นเดียวกันนะครับ พอเรามีตัวที่เป็นเวกเตอร์ที่เป็น array หนึ่งมิติเนี่ย ก็ต้องพูดถึง สอง มิติบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่า matrix นะครับ matrix เนี่ย เวลาที่เราจะล้วงข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับ เราจะล้วงนะครับ โดยการใส่เป็นแถวกับใส่เป็นคอลัมน์นะครับ ก็คือเป็นลำดับ index ที่เท่าไหร่ของแถวกับ index ที่เท่าไหร่ของคอลัมน์นั่นเองนะครับ ก็อย่างตัวอย่างนี้นะครับผมสร้างอันนี้ผมสร้าง array ขึ้นมานะครับ แบบที่ใส่ไปเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใส่ค่าเข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับก็พิมพ์ตามไปก็ได้นะครับ ก็คือนะครับ m นะครับ เท่ากับ mp จุด array นะครับ วงเล็บเหลี่ยมสักสองชุดนะครับ แล้วก็ข้างในมี array หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถัดมามี array สาม สี่ ห้า หก นะครับ และสุดท้าย array เจ็ด แปด เก้า นะครับ รวมกันนะครับ อ่า แล้วก็แปลงเป็น NumPy array จะได้เป็น matrix นะครับ อ่า แบบสามคูณสามนะครับ มีสามแถว สามคอลัมน์นะครับ อ่ะ อย่างที่บอกว่านะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะดึงค่าออกมาใช้เนี่ย เราสามารถทำได้นะครับ โดยการระบุแถวนะครับ ระบุแถวก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดใส่เป็น เอ็ม หนึ่ง แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการระบุ index ของแถวที่ต้องการจะนำมาใช้ ก็คือเป็นแถวที่ index ที่หนึ่ง ก็คืออันนี้นะครับ เพราะว่าแถวแรกเนี่ยเป็น index ที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือแถวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้พอได้แถวแล้วอยากได้ค่าที่ได้ที่อยู่ในคอลัมน์มาใช้ด้วยนะครับ ก็ระบุ index ต่อครับ ต้องการแถวที่หนึ่ง index อ่า คอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ จะได้มาเฉพาะค่าค่าเดียวคือค่าสีนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งแบบนี้ แล้วก็แบบแบบนี้นะครับ อ่า อ่าแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขค่าเข้าไปเข้าไปใน array NumPy array ได้นะครับ โดยการระบุ index เหมือนกันนะครับ ผมว่าเช่นจะเปลี่ยนที่ตำแหน่ง index แถวที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ หนึ่ง ให้มีค่าเป็น เก้าสิบเก้า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางที่เป็น index ของแถวที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ หนึ่ง ก็จะมีค่าจากเดิมที่เป็น ห้า ก็จะกลายเป็น เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าก็พอเห็นภาพนะครับ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะพักทานข้าวนะครับ ก็จะเป็นให้ดูนิดนึงนะครับ เรื่องของการเปรียบเทียบนะ ซึ่งเดี๋ยวมีใช้เยอะเลยนะครับ ตอนที่เราจะฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ เราใช้คล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่จะมีความต่างนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะมีการสามารถที่จะระบุได้นะครับว่าจะกรองข้อมูลนะครับโดยที่ต้องการค่านะครับที่มากกว่าสองนะครับ ก็สามารถทำได้แบบนี้ ก็ตัวอย่างนะครับ เช่นผมมีเวกเตอร์ที่สร้างขึ้นมานะครับ จากการใช้ฟังใช้ method ของ NumPy ที่ชื่อว่า arange นะครับหนึ่งก็คือให้มีเริ่มค่าที่หนึ่งนะครับ จนถึงก่อนถึงหกก็คือจะเป็น หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ สมมุติต้องการกรองข้อมูลเฉพาะนะครับ เฉพาะที่มีค่ามากกว่าสอง เราแค่ระบุ <coughs> สร้างวงเล็บเหลี่ยมขึ้นมา แล้วข้างในใส่ระบุเป็น b มากกว่าสองแบบนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ค่าที่มันมากกว่าสอง คือ สาม สี่ และ ห้า นั่นเองนะครับนะนะครับ ซึ่งจริงๆเบื้องลึกเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิด b มากกว่าสองเนี่ยนะครับ เขาจะ return ออกมาเป็น true false นะครับ ว่าในแต่ละในแต่ละ index ของข้อมูลเนี่ยมี index ไหนบ้างที่ไม่ตรงหรือตรงตามเงื่อนไขที่ใส่ไป เช่น index แรกเนี่ยไม่ตรงก็คือเป็น false ก็คือมันน้อยกว่าสองนะครับ อันที่สองก็ไม่ตรง อันถัดมาก็ไม่ตรงนะครับ จะมีตรงอยู่สามอันหลังนะครับ ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาแค่สามอันหลัง ก็คือเป็น สาม สี่ ห้า นะครับ เอามาใส่ข้างในแบบนี้นะครับ มันก็จะได้เฉพาะค่าสามค่าสุดท้ายเป็น สาม สี่ ห้า นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการที่เราใช้ในการฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอเราใช้ตัวที่เป็นตารางเนี่ย ก็จะใช้ลักษณะลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ เที่ยงตรงแล้วครับ หิวข้าวจัง นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพักทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว บ่ายโมงมาต่อกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับเรา เหมือนจะตามกำหนดการคือกี่โมงนะครับ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม ไม่ใช่ กำหนดการถึงกี่โมงนะครับ มีกำหนดการไหม
ถึงห้าโมงค่ะ
อ่าห้าโมงนะครับ
ประมาณสี่โมงถึงห้าโมงค่ะที่เขาเขียนว่าเป็นข้อซักถาม
อ๋อโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็สบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวซักถามกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่มีข้อสงสัยอะไรก็ น่าจะ จบได้นะครับในในแต่ละวันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพักทานข้าวกันนะครับ เราเรามีข้าวใช่ไหมครับ
เอ่อเรียบร้อยแล้วครับข้าวมาแล้วครับ
ครับผม
อือ
ลบ เปิด เอาไปตั้งใช้เลยไม่ใช้ ทำเลย classification เนี่ย
ไม่รู้ว่าแกงอะไรบ้างไม่รู้น้องก่อน
เร็ว
ตัวอย่าง
จะแชร์ไป แก้ไขไปแล้ว
เห็นไหม เดี๋ยวจะใช้ นี่เหรอ นี่เหรอ
แล้วเปิดดูเปิดดูโค้ดเปิดดู ซี ซี พี หน่อยเนี่ยเราเคยทำ นี่ไง เราเคยใช้ใช่ไหม
ยากไหนอ่ะแล้ว
ไอ้ขวามือขวา
classification
อาจารย์เอาเมนูไหนคะมีสองเมนูสองเมนู
กะเพรา
กะเพราทะเลกับ
กะเพรา
ครับ
อะไรครับ
มีอะไร
กะเพรากับ
มีอะไรบ้างครับ
มีกะเพรากับเนี่ยค่ะ
ทะเลกะเพราไม่เอากะเพราทะเล
โอเคค่ะทะเลกะเพรา
ทะเลด้วยเหรอ
โอเค
อ่าขอบคุณครับ คือรอบรอบเมนู ไหนอะครับ
เนี่ย
แล้วเอาพูดอยู่ไหน
ซ้าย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 
อ๋อเลย
ซ้าย
ลืมอาวุธคู่กาย
เขาไปเอาเองเขาไปเอาเอง
เปิดไฟเลยครับ
มีกะเพรากับ
เป็นรหัสโรคอะ
อ๋อ
ว่า
คือคนนี้เป็นรหัสอะไรเนี่ย
รหัสอะไรใช่แล้วเป็น
มันมีโรคเยอะเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือรหัสอันนี้คือคน
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นเลขบัตรประชาชน
แล้วไหนรหัสโรค
รหัสโรคอีกทีไฟล์หนึ่ง
คนนี้เป็นโรคอะไรเนี่ย
ใช่อยู่ไฟล์หนึ่ง
อ๋อ
ขอบคุณครับ
มันไม่รวมกันเลยเหรอ
ก็มันถ้าเกิดในฐานข้อมูลมันอยู่ตารางเนี่ย
ทำคนไม่ได้เหรอ
จริงๆ ตาราง
พวกนี้ลุ้นใหญ่
คนอื่นมันไม่มี
ยังไม่ออก
นี่ไงก็คือ
ต้องแม
เนี่ย พี ไอ ดี แล้วก็รหัสโรค รหัสโรค chronic
ต้องต้องแมทตารางนี้อย่างนั้นเหรอ ยากนะ
ไม่ยาก
กินไข่เค็ม เดินลงไปซื้อ เดินลงไปซื้อให้
มันมีประเด็น
พี่บิวจะไปใช่ปะ
มันมีผู้คนหนึ่ง
ซื้อ พาแกแกจะไป
วันนี้สิบสองนะ
ใช่
เขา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 บอกว่า